จะได้เสื้อ
เสื้อกั๊กเนี่ยนะ เอาไปอย่าง
ใส่บัตรลับ
เออเลยต้องเอา
จักบาท
แต่ไม่ได้ซื้อ ฉันซื้อมาตะลกเกลือ60 บาท เออเดี๋ยวเอามาให้ มันห่อนแหมใส่สบายดีไหม แต่ยังไม่อยากได้สุดน้ำสุอันสุย่างเนาะ
อ๋อไปแต่ใส่บัตรลับเขาเป็นอามาตย์นะ
อามาผู้เจียมแฉงอ่ะ
มันพ้นคาดเลยตัว พ้นคาดกุดโมงกุดค่ำมันอยู่ในอำเภอเมี่ยงเบิดว่าเอาใกล้ๆนี่แม่
ใกล้ๆบ้านหัวนาไว้พ่อแม่นี่ยังเกาะ เออบ้านหัวนาบ้านน้องบอมแบมแหม
บ้านหัวหน้า
บ้านบอมแบมบ้านหัวนานี่ห่างจากนี่2 โลกว่า แม่นบ้านหัวนา
เอาก้อนมาล่ะ
จากไหนเด้ออย่าจะเบิ่งกระบาดพื้นหลาย แต่มันแน่
สวัสดีค่ะ
อานะ ได้ยังกิน มาแล้วลุกไหมมาในลุกใหม่ยายคำม่วน มาลุกไหม
ร้านนั้น
บ่ลึงเว้ย
บ่เรื่องบ่ ลองเปลี่ยนสไตล์เบิ่ง
เออลองเปลี่ยนเบิ่ง
ผู้เฒ่าสมัยใหม่
เฒ่าผู้เฒ่าสมัยใหม่เด้
ลงทุนไปซื้อสุดไหมพี่น้องเพื่ออยากอัน
ตะกี้ย้ายอยู่งั้นก็บ่กล้าใส่เด้ ย้ายแม่ยายจริงอ่ะ บ่กล้าใส่เดี๋ยวนี้เราใส่เด้สิ
ใส่แล้วมันลึงตัว
เออง่ายตะกี้เราอยากอายบ่กล้าใส่
ย่าเจ้าของเฒ่าอ่ะ
บ่เคยใส่
อ๋อปกติใส่แต่สิน
แม่น
ผู้เฒ่าใส่แต่สิน
สินสองสั้นสามสั้นนะก็จะใส่เนาะ
แมนครับ มีสินสำรองมีสินอันฮอนนอกเอง
สองสั้นสามสั้นพวกบ่แก้เพิ่นน่ะ เดี๋ยวนี้เราก็ใส่เจอสิไปให้ไปหน้าสะดวกสบายดี
บ้านหัวนะบ้านหัวนาดิบ้านบอมแบมเนี่ย บ้านน้องแมนบ้านน้องบอมแบมห่างจากนี้2 โลกว่า เราก็ไปนอนหันมาล่ะ
บ้านน้องบอมน้องแบมนั่นแหละบอมแบมเขาเห็นไหม
บอมแบมอยู่บ้านหยัง
บ้านหัวนา
ที่
แม่มวน หัวหน้าคิดคอนเทนต์ หัวหน้าคิดคอนเทนต์อยู่ตอนนี้ ว่าสิเฮ็ดอีหยัง
มาหา เดี๋ยวมันไม่ปี 3,000 บาทบอล
กำลังคิดอยู่
แบงค์ร้อย 3,000 บาท
กำลังคิดว่าสิเฮ็ดอีหยัง
อาบน้ำน้ำกาไดฟองสบู่สระตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออสวยจริงต้องอิงออ
แต่ว่าเปลี่ยนจากผ้าขาวม้ามาเป็นผ้าขาวเด้ผู้เฒ่าสมัยนี้
เอา อันนี้มันเป็นเสื่อธรรมดาตัวนี้
เป็นเสื้อมันหาไอ้นั่นบ่ได้
หาผ้าแพรมาได้
เขาก็เลิกเอาเถอะ
เออ
ผู้เฒ่าเตรียมมาก็ผ่าคนหนูหน่อยมาพาดมาไป
เออว่าคนหนูน้อยแหม
แม่ว่าจะเซ็ตน้ำตาว่าจะเซ็ตเหงื่อ
มันหาบ่เห็น มันบ่มีลืม
นี่เด็กของบาท
นี่เนี่ยบ้านบอมแบม แบมอยู่บ้านหัวนานี่เนาะ
แม่นค่ะ
บ้านหัวนา
มันหัวหน้ามันบอก
บ้านหัวนาบ้านอีแบมอ่ะ
ใกล้ๆนี่ละค่ะ
เออ
เป้าไปเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านซื้อหยังบ้านหัวนา
ยังก่อนค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านซื้อหยังบ้านหัวนา
ผู้ใหญ่อัน บ่ฮู้ชื่อจริงไหมค่ะ
ซื้อเล่นเหล้า
บ่ซื้อเล่นซื้อว่าไหน
พอปลาแม่นพ่อแม่ม
เพราะปาน
ผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮาเป็นพ่อปลาแม่นบ่
พ่อหยังก่อนนะ
พ่อปลา
ปลานี่บ่ปลาไม่นี่บ่ อ๋อพ่อปลา ผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวนาซื้อพ่อปลาพ่อใหญ่ปลา
ผู้ใหญ่ป่า
ปลาใหม่ปลาไหลนี่แหละ
ปลาแต่หนูเอิ้นเพิ่นว่า
ผู้ใหญ่ป่า บ่ซุมื้อนี่แมันบ่
แม่นค่ะ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านบ้านน้องกำนันชื่อหยังบ่
กำนันมีแล้วกำนันอุทิศ บ้านแล้ว
ซื้อปลา
ไปใส่บัดนี้ย่างตายออกติบัดนี้
ค่ะ
พี่น้องหลายเด้มื้อนี้เพิ่น บ้านเนี่ยของอ่ะ
ผู้ใหญ่ป่าผู้ใหญ่ป่า บ้านหัวหน้า
บ้านหัวหน้าพ่อใหญ่ปลา คือบ่ใส่สุดนี่ ใส่สุดนี่เพิ่นเปลี่ยนลุคใหม่เด้
ไปสลายยายมอด
มีลูกไหม
เออ
เฒ่าสมัยใหม่เนาะ
เออ
ลองเปลี่ยนเบิ่งลองเปลี่ยนเบิ่ง
เขาสมัยใหม่เฮ็ดไปตัว ผู้เฒ่าโคราชเฒ่าโคราชสมัยใหม่
สมัยใหม่
พ่อได้เปลี่ยนไป
เพราะว่า เพื่อนคนมักแต่กลับไปเล่นสุรินทร์คนไหนมากเลยว่าไอ้ ประมาณว่าเว้าไทยบ่ชัดเห็นไหม มึงทำอะไรมาทำไมไม่บอกกูอะไรประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
เออนั่นกันจังสัน
คนมักแบบนี้แหม
กับสาแก้วกับไปกินได้บ่ไป
คาเมนเนี่ยบ่
แต่ผู้เลี้ยงสร้างแม่
อ่า
สุรินทร์แล้วสาแก้วไปกิน
จุงกระแหม่
ห่วย
ทำอะไร
แม่นละติ
แม่นแล้ว
เอาบอก
โอ้ แม่นละต้น
ลงทุนไปซื้อสูตรใหม่แล้วเนาะเปลี่ยน เงิน
ค่ะ
คำมอดพรคุณเดช
เสริมตัวเสริมบารมีขึ้นตัว
ครับ
เออ แล้วมาเอากัน
พูดนะ
วงก็มีสีสันขึ้นอีก
แม่นครับก็ดีขึ้นก็หลายหลายมุกหลายอย่างกันเล่ากับมาส่วนขึ้นจากหน่อย
นะ
อย่างน้อยคือมีต้องลองแต่งแนงเนาะทางผุ่นตัดต่อ พี่น้องเตรียมเบิ่งเด้อคลิปอีหยังคอนเทนต์อีหยังพี่น้องถ่าเบิ่งเด้อ
มื้อนี้เบาๆเบาๆเบาๆ
เบาๆบ่นี้
เออได้ยิ้มในหัวได้ยังเบาๆ
แต่ว่าหวานเบาๆดีหวานแลน้ำรถทุบรถว่าซั่น
ใส่ได้บ่มื้อนี้
ได้อยู่แม่นรถบุ่มบ่เหรอ
เออ พอได้ยิ้มในหัวไปคือดอกมันมีคลิปหัวบ่ได้หัวแต่ว่าเราทำทุกวัน
แม่นครับ ครับ
ให้พี่น้องในเบิ่งเคลื่อนไหว
เบิ่งในความบันเทิงนะพี่น้องอย่าเบิ่งในความเครียดทันเครียด
แม่น ปกติมื้อนี้คิดไว้5 ครั้งแล้วเด้แต่วันนี้ต้อง
เวลาไม่ได้ใช่ไหม
รอวันพฤหัสหน้า
อ๋อครับอันนี้คือคอนเทนต์อุงอิงกันป่ะครับนี่
รอ แม่น
ครับผมรอมันบริหารหนาด้วยพี่น้อง คอนเทนต์มือประชุมนี่ละตี
น่ะพี่น้องสิได้เมือง คอนเทนต์เมืองไปยิ้มไปหัวไปแต่ละมื้อนะ
ครับ ครับ
ถือว่าสร้างสีสันบนเวทีบ่พอสร้างสีสันบนออนไลน์อีก ให้พี่น้องได้เบิ่ง หลายแพลตฟอร์ม
เดี๋ยวสิลงเทพแล้วเด้นี่วันที่21 22
นั่นแล้ว
ครับผม22นี่อยู่ตลาดบางมะกงนี่พี่น้อง21อยู่โรจนา อยุธยา แล้วก็หลังจากนั้นก็คือต้องรอคิวงานจากกำนันแกอีกรอบหนึ่งว่าจะลงอยู่ไสแต่ยังบ่ทันได้ลงคิวงานครับผม
น่ะ
มีมือว่างบ่วันที่24นี่ว่างบ่สรุป
ที่ไหน
24สิฮอด
รถแห่บ่
บ่แม่นหมายถึงวงเฮา
อยู่ไสคือที่ว่างโอ้
มันเหมือนมันคิวมันหลุดไม่ใช่เหรอที่
หยุดก็ให้ได้พักแหน่พักพอดีละ
พักเล่นน้ำทะเลแน่ว่าติ
เออพักจักมื้อหนึงแหน่
เออ มันก็บ่แน่นะครับผมโอเคครับพี่น้อง ยังไงก็รอติดตามนะครับในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ